เฮ้ยไอหมอนั่น อ้าว เฮ้ยไอหมอนั่น มันคือตัวอะไรทุกคน <laughs> The Flash ป่ะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Roblox กับทุกคนนะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า bladball ฮะทุกคนอ่ะวันนี้ ผมก็ได้กลับมาเล่น bladball เหมือนเดิมนะทุกคนแต่มันจะมีบางช่วงบางตอนนั้นผมเจอ
Okay.
The Flash ทุกคน <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ จะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปเริ่มคลิปผมขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเจ็ดไลค์นะทุกคนนะโอเคฮะถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วไปดูกันเลย อ่ะ ก็ ตาแรกเราก็อยู่ในแมปต้นไม้ทุกคนนะ อ่ะฮะ ก็อือหือแต่ละคนนี่เอาเรื่องนะ คิวสองพันเลยสี่พันก็มีฮะทุกคน มา เราเน้นวินนะทุกคนนะ
Okay.
อ่ะฮะ ก็สายคิวก็คิวกันไปก่อนเลย อ่า เรียบร้อยไปครับ ทางนี้บ้างอ่ะ เอาได้เฉย ขวามือบ้าง ซ้ายบ้าง ขวาบ้าง ซ้ายนิดหน่อยอ่ะซ้ายอีกรอบ ไม่ฆ่ากันนะฮะ เฮ้ยแรปเจอร์ อ่ะ เปี้ยง กูตาย กูตาย มา เกือบไม่รอดฮะโอ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตอนนี้เอ้ย อ่ะเขามีสวาร์ทุกคนนะเกือบตายเลยเมื่อกี้นะแก จะทำฉันเลอะอ่ะจะทำฉันเลอะอ่ะอ่ะ ได้เฉย ตาเมื่อกี้เกือบไม่รอดทุกคนฮะโอ้ยเกือบตายฮะ โดนสวาปไปนะจังหวะนั้น เสียจังหวะมากเลย เอาตกใจหมดเลยเอา <laughs> ได้เฉย เดินอยู่หลังต้นไม้พอดีบอลมาฮะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยไปฮะ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วอ่ะ โอเคฮะ รอปะรอปะไม่ใช่นะ จะอยู่ไหนดีวะฮะ ยากจัดเลยมุมมองอ่ะ ทางนี้แล้วกัน ทางนี้บ้าง เปิดเกาะไอ้เหรออ่ะ <laughs> เอาเรื่อง อุ้ย ฉันเริ่มโมโหแล้วนะ อะไรครับเนี่ย ผมจะมาเอาที่หนึ่งไม่ได้มาเอาที่สองทุกคน เข้าใจป่ะเราจะมาเอาที่หนึ่งไม่ได้มาเอาที่สองนะ อ่ะ อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลย อ่ะ เฮ้ย หัวร้อนตัวอะไร อ่ะ เฮ้ย เล่นแต่เรานี่แหละนะ อ้าว มา สู้เว้ยอ่ะ มันเหมือนจะง่ายทุกคนแต่มันไม่ง่ายทุกคน ต้องการที่หนึ่งมา มาหาเราป่ะ ไม่นะนึกว่าจะแวะมา เฮ้ย อ่ะ เราชัวร์ อ่ะ อ่ะฮะ ตัวแตกเลยฮะ มา อ่ะ อ่ะอืม เราไม่ใจร้อนเนาะทุกคน เราไม่ใช่คนโหดไงอ่ะอ่ะ โอเค คนนี้มี Reaper เนาะเอามองง่ายอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยว Reaper เดี๋ยวค่อยเจอกันทีหลังก็ได้อ่ะ ปัง ขอคนนี้ก่อน อ่ะ อ่ะ ตายกูตาย แวะมาปะ แวะมาชัวร์ อ่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตอนนี้เขามี skill ใบ้ทุกคนนะใบ้ skill เนาะอ่ะ อ้าว <laughs> ถ้างั้น พอจะชนะชนะง่ายๆเฉยฮะ มาทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเล่น bladball กันต่อเลยนะ เฮ้ยใครเอ่ย เฮ้ยไอหมอนั่น อ้าว เฮ้ยไอหมอนั่น มันคือตัวอะไรทุกคน <laughs> The Flash ป่ะเฮ้ย ใช่ปะเนี่ยใช่นายใช่ปะ นายใช่นายใช่ไหม ฮะ เฮ้ย นั่นนายใช่ไหม The Flash ฮะ นั่นนายใช่ไหม <laughs> อะไรวะ โอ้พระเจ้า The Flash มีการ พักเหนื่อยด้วยฮะ The Flash ฮะ มา อ่า อ้าวมีคนหายตัวเฉย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรารอ skill cooldown แป๊บหนึ่งนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้เป็นโปรใช่ไหมทุกคนใช่แหละ อ่าอ่า เอานายอยู่อีกเหรอ <laughs> วิ่งไวจัดเลยนะทุกคนแต่มันก็ไม่น่ากลัวทุกคนนะมันก็อ่าเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ผมไม่กลัวมันหรอกอ่า อ่า ก็แค่วิ่งไวนะ อืม <laughs> อุ้ย <laughs> ทำไม นายโง่อย่างนี้เดอะแฟตฮะโอ้พระเจ้า ไม่อยากคิดภาพตอนนายไม่ใช้โปรเลยอ่ะ จะเป็นยังไงอ่ะเป็นไก่ใช่ปะ อ่ะ เจอแต่โปรฮะ ก็เลยไม่ค่อยอยากเข้ามาเล่นทุกคนนะอุ้ย อ่ะ อุ้ยทำไมตีทันวะ อือหือ ทำไมตีทันวะ ไหนไหนขออีกรอบสิ ข้องใจวะ อ่าไม่ใช่หรอกงั้น ไม่น่าจะใช่นะ อ่ะ อ่าฮะ ขอให้ skill cooldown ก่อนนะทุกคนนะ ถึงจะหวังที่หนึ่งนะตอนนี้ไม่กล้าหวังเลยอ่ะอ่ะ อุ๊ยอ่ะ ชิบหายแล้วกูตาย อ่ะ อ่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
skill cooldown ทันปะเนี่ย อ่ะ อีกนิดนึง skill จะ cooldown แล้วอ่ะอ่ะ รอเราก่อนได้ปะอ่ะ ดึงบอลแป๊บนะดึงบอลแป๊บนะ อ่า ก็มีคนพิมพ์ว่าแฮกเกอร์ทุกคนนะ ก็ชัดเจนฮะ โปรฮะ
Okay.
แต่ว่าเป็นโปรที่ไม่น่ากลัวเลยทุกคนอย่าไปกลัวมันแอบ ถ้ามันเก่งเราค่อยออกนะโปรนะ <laughs> อันนี้ถือว่า มันมันไม่ค่อยโกงทุกคนฮะ แค่มันวิ่งไวเฉยเนาะแอบ มันก็คล้ายๆ Reaper แบบว่าคล้ายๆ Reaper ที่ว่าวิ่งไวกว่า Reaper ประมาณ สิบเท่าอ่ะ <laughs> ใช่ไหมฮะ อุ้ย เอา หยุดบอลเฉยว่าจะตีซะหน่อยอ่ะ อ้าวอีกแล้วอ่ะ อือหือเอาเรื่องจัดนะ มันหายไปไหนแล้ววะ สงสัยมันออกแล้วทุกคนมันอายอ่ะ เป็นโปรที่น่าอายชะมัดเลยนะ ปกติอันนี้ อ่า มีแต่คนแบบว่าหัวร้อนโปรเข้ามาแต่ผมน่ะไม่หัวร้อนเลยแน่มันไก่ทุกคนก็เลยไม่เครียดไง เป็นโปรที่ไก่มากไง คือคืออย่านะเว้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อ่าบอลช้าใช่ไหมรอบนี้อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ข้ามาเอาที่หนึ่งนะจำไว้ด้วย มาเก็บมาเก็บวินทุกคน ไม่ได้มาเก็บคิวมาเก็บวินนะ อ่ะ วิแรปเจอร์ อ่ะ มา skill cooldown อยู่ที่นะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
คุณแรปเจอร์ฮะ แม่ มา อือรับได้เฉยฮะ อ่า